ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้กลับมาพบในช่อง YouTube ของอาจารย์หม้อกันอีกแล้วนะครับวันนี้ได้นำเอาพลอยทับทิมสยามนะครับ ทับทิมสยาม ของแท้จากจันทบุรีนะครับของแท้จากจันทบุรี พลอยทับทิมสยามชุดนี้นะครับประกายสีแสงนะครับกายแสงเป็นแก้วเลยนะครับมองเห็นข้างในนะเป็นแก้วเป็นเกล็ดแก้วนะครับไม่ใช่แก้วนะครับคือทับทิมสยามแท้นะท่านลองดูนะครับผมถ่ายรูปมาเป็นแก้วเลยนะครับยังไม่ผ่านการ นี่เป็นพลอยดิบนะครับยังไม่ผ่านการเผานะครับไม่ผ่านการเผา เป็นพลอยดิบแท้นะฮะจากจันทบุรีนะครับทุกก้อนทุกเม็ดนะครับดูประกายนะครับเป็นแก้วเลยนะครับประกายของสีนะเป็นแก้วเลยนะครับสุกสวยมากท่านลองดูด้วยตาของท่านเองก็รู้นะครับไม่ใช่เป็นพลอยที่เผาแล้วนะครับเป็นพลอยดิบ จากจันทบุรีนะครับมีน้ำหนักเม็ดนะครับจาก2 กะรัตขึ้นไปถึง4 กะรัต 4 กะรัตถึง5 กะรัตนะครับชุดนี้นะทุกเม็ดนะครับ2 กะรัตขึ้นไปนะครับน้ำหนักต่อเม็ดนะครับ2 กะรัตถึง4 กะรัต ถึง5 กะรัตนะครับใครสนใจนะเบอร์ขึ้นที่หน้าจออยู่นะครับเบอร์ขึ้นที่หน้าจอ 094-620-4471 เป็นพลอยแท้นะครับจากจันทบุรีนะครับเป็นพลอยเก่าเก็บไว้นะครับเก่าเก็บไว้นานมากแล้วครับเนี่ยถ้าของแท้จะ ดูประกายนะจะเป็นแก้วแบบนี้นะประกายเป็นแก้วเลยนะครับท่านผู้ชมดูท่านลองดูนะครับต้องดูของจริงนะครับพระพลอยชุดนี้มีใบเซอร์นะครับมีใบเซอร์รับรองแล้วนะครับ เป็นพลอยแท้จาก จันทบุรีนะพลอยทับทิมสยามนะครับทับทิมสยามนะสวยงามนะครับ มีหลายแบบหลายสีนะครับมีอย่างสี บุษราคำก็มีนะครับสีบุษราคำก็มีนะครับ พลอยชุดนี้มีหลายสีสวยงาม ของจันทบุรีนะครับ พลอยชุดนี้สีเข้มสวยมากครับท่านผู้ชม เม็ดจาก2 กะรัตขึ้นไปถึง4 กะรัตนะครับ สวยงามถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับสนใจหลังไมค์นะครับ 094-620-4471 นะครับ นี่ดูเม็ดนี้นะครับเม็ดนี้อีกแบบหนึ่งนะครับดูมีหลายหลากหลายสีนะเม็ดนี้นะ มีสีชมพูสีเหลือง มีหลายสีนะบุษราคำ นี่ก็เป็นสีเหลืองนะครับเป็นสีบุษราคำมีหลากหลายสีท่านลองดูแต่ละก้อนแต่ละเม็ดนะผมถ่ายรวมกันมาแบบนี้ก็มีนะครับนี่แบบนี้ก็มีเป็นประกายแก้วแบบนี้ประกายแก้วนะครับประกายแก้วเลย สวยงามท่านใดสนใจนะครับบ่อยซื้อได้นะครับผมขาย กะรัตละ คิดเป็นกะรัตนะครับคิดเป็นกะรัต คิดตามน้ำหนักกะรัตนะครับคือว่าท่านใดสนใจแบ่งได้นะครับเป็นของแท้นะครับหาดูหาชมได้ยากทุกวันนี้จะไม่เห็นที่ไหนแล้วนะครับของแท้แบบนี้เป็นพลอยทับทิมสยามแท้นะครับดูเม็ดนี้ครับงดงามนะครับเม็ดนี้นะครับเม็ดนี้ประมาณ 3-4 กะรัตนะครับประมาณ4 กะรัตเม็ดนี้ก็เช่นกันนะครับ ประมาณ4 กะรัต เม็ด5 กะรัต6 กะรัต7 กะรัตไม่มีแล้วครับ7 กะรัตถ้ามีใหญ่ไปเลยนะครับถึง70 80ถึง100 กะรัตมีนะครับมี100 กะรัตมีนะครับ นี่ครับเม็ดนี้นะครับดูเนี่ยทั้งกองนี่นะครับผมคัดไว้อย่างดีเลยนะครับคัดไว้นะครับ พลอยชุดนี้มีใบเซอร์นะครับมีใบเซอร์ทุกเม็ดนะรับรองนะครับ ท่านใดสนใจหลังไมค์นะครับท่านสนใจหลังไมค์ได้เลย ถ้า แบ่งในประเทศไทยเนี่ยผมคิดเป็นกะรัตนะครับเป็นกะรัต กะรัตหลักหมื่นอยู่แล้วธรรมดาหลักหลายแสนนะครับต่อกะรัตนะครับหลายแสนนะครับคิดเป็นแสนเลยนะครับแพงพอๆกับ เพชรเลยนะครับกะรัตนะครับกะรัตเป็นหลักแสนหลักล้านนะครับ ทับทิมสยามแต่ชุดนี้ผมบอแบ่งได้ครับหลักหมื่นนะครับ พอคุยได้แบ่งได้แต่มากไม่ได้นะครับพอแบ่งได้ไปทำหัวแหวนหรือทำเครื่องประดับนะครับเป็นของแท้นะครับไม่ผ่านการเผานะครับไม่ผ่านการเผามาก่อนนะครับเป็นพลอยดิบนะครับสวยงามประกายถ้าดูประกายของสีเป็นแก้วนะครับเป็นเกล็ดแก้วเดินบนข้างในเห็นหรือเปล่าท่านผู้ชม เพราะผมได้ออกใบเซอร์มาหลายชุดแล้วนะครับเป็นพลอยแท้ ท่านใดสนใจนะครับท่านใดสนใจกราบเรียนเชิญนะครับกราบเรียนเชิญหลังไมค์เม็ดนี้สวยมากนะครับท่านผู้ชมชุดนี้นะพลอยชุดนี้สวยมาก เนื้อตันสวยนะครับเนื้อสวยมากนะครับไม่ควงไม่มีตำหนินะครับ ท่านลองดูนะผมถ่ายธรรมดาธรรมดาผมไม่ได้ทำไมเลยผมใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายด้วยครับ ถ่ายพลอยชุดนี้ถ่ายมาลงในช่อง YouTube ของอาจารย์หม้อนะครับ ท่านใดสนใจโทรมาหาผมได้เลย 094-620-4471 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดถูกใจด้วยครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามชมผมตลอดมานะครับขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ติดตามชมผมตลอดมา